ดินให้กับวัดสุดท้ายกลายมาเป็นที่ดินที่อุ๊งอิ๊งและครอบครัวชินวัตรทำการครอบครอง นี่ไม่ทันไรเกมกำลังเริ่มต้นนะ นักวิเคราะห์ต่างๆว่าไม่รอดมกราคมนะบางคนก็บอกว่าไม่รอดสิ้นปีเห็นไหมฮะทุกอย่างไวขึ้นไวขึ้นตามเวลาของมัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับประเด็นเรื่องของรัฐบาลน่าสนใจฮะที่เริ่มต้นไม่ทำไรนะครับปรากฏว่ามีมือมืดไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยเนื่องมาจากการครอบงำของทักษิณชินวัตร
แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะคะคันล่าสุดนี้นะคะเป็นอัลพาร์ดทะเบียน8กไก่ต่อเต่า45นะคะได้เคลื่อนออกจากบ้านจันทร์สองล่าไปถือว่าเป็นคันล่าสุดที่ออกไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อเวลา 19:15 น.นะคะก็มีการปรากฏภาพรถของนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะและในฐานะรักษาการรองนายกรัฐมนตรีซึ่งถือเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนที่4ของอดีตรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนะคะจากนั้นค่ะเวลา 19:25 น.นะคะก็มีรถ อัลพาร์ดสีดำทะเบียน1ขอไข่ยอยักษ์5752ค่ะซึ่งภายในรถคันนี้นะคะก็ มีการส่องไฟเข้าไปดูนะคะคุณผู้ชมก็ปรากฏว่า มีนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคค่ะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแล้วก็รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะนั่งอยู่ในรถเช่นกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเวลา 19:27 น.ค่ะรถยนต์ของนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะก็ เคลื่อนออกมาจากบ้านพักของนายทักษิณนะคะพร้อมกับ รถของนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะก็เคลื่อนออกมาตามกันติดๆเลยนะคะถัดจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเวลา 19:28 น.นะคะก็เป็นรถของนายชัยเกษมนิติสิริค่ะซึ่งก็ถือเป็นแคนดิเดตหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเช่นกันนะคะก็ออกมาจากบ้านพักนายทักษิณค่ะตามมาด้วยรถของนายสันติพร้อมพัฒน์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐค่ะที่วันนี้ก็มาพบกับนายทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าเช่นเดียวกันค่ะส่วน เวลา 19:30 น.นะคะรถยนต์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะก็ออกมาจากบ้านจันทร์สองล่าเช่นกันค่ะตามมาด้วยรถของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุรเดชนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่วันนี้นะคะคุณหมอมิ้งหรือว่านายแพทย์พรหมินทร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีนะคะไปฟังคำวินิจฉัยที่ศาลรัฐธรรมนูญเช่นกันค่ะจากนั้นค่ะรถคันที่ตามมาติดๆนะคะก็เป็นรถของพันตำรวจโททวีสอดส่องนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของพรรค เพื่อชาตินะคะก็ ขอโทษค่ะพรรคประชาชาตินะคะก็ได้ออกมาจากบ้านพรรคนายทักษิณเช่นกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะหากเป็นภาษาทางการเมืองค่ะคุณผู้ชมคะก็บอกว่าการที่ปรากฏภาพของแกนนำรัฐบาลที่ พรรคร่วมรัฐบาลที่เคลื่อนออกมาจากบ้านพรรคนายทักษิณนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงเย็นมีการรายงานข่าวว่าได้มีการเรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อพูดคุยหาทางออกในการ ที่จะหารือกันเพื่อที่จะ หารือเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเสนอนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้เนี่ยรถแกนนำ พรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนะคะที่เราเห็นในวันนี้ซึ่งก็ถือเป็นแกนนำหลักของพรรคการเมืองแต่ละพรรคนะคะได้เคลื่อนออกมาจากบ้านนายทักษิณก็ถือว่าวันนี้เนี่ยค่ะเป็นการอาจจะจบดิวปิดดิวทางการเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งก็ต้องติดตามดูนะคะว่าวันที่16สิงหาคมนี้นะ
ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรนะครับในยุคของเศรษฐาทวีสินแสดงตัวชัดเจนนะครับเรื่องของการครอบงำพรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการนำพยานหลักฐานไปมอบให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะทำการยุบ พรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งก็รับเรื่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องของการครอบงำมีการทำโพลขึ้นมานะครับซึ่งโพลก็ปรากฏว่าของนิด้าประชาชนไม่เชื่อนะครับว่าทักษิณเข้ามานั้นจะไม่ครอบงำทางการเมืองโดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยจะไม่ทำการครอบงำ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับปรากฏว่าเรืองไกรนะฮะ คนสนิทของลุงป้อม ก็ปรากฏว่าไปยื่น ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเอาผิดกับอุ๊งอิ๊งในกรณีนะ เป็นประธานโครงการซอฟต์พาวเวอร์และก็ไปร่วมกับเขาใหญ่ ไปร่วมกับทักษิณนะอ้างว่ามีความผิดตามมาตรา 128 ฮะเอื้อประโยชน์ในการทุจริตคอร์รัปชัน แปลกใจไหมสำหรับผมไม่แปลกใจ นะครับก็ที่ผ่านมานะก็ผมเรียนมาแล้วว่าจะมีสหบาทามีการจองกฐินเป็นจำนวนมากนี่ขนาดอุ๊งอิ๊งนะครับยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ สิ่งที่เกิดขึ้นและน่าสนใจนะครับปรากฏว่าหลังจากที่วันที่ 18 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ 9:29 น.
ทลิตโทเลิก นะครับแต่ไปดูไปดูมาอ้าวกลายเป็นเลิกอุบาทหลังจากอุ๊งอิ๊งรับตำแหน่งเกิดน้ำท่วม นะในภาคเหนืออย่างหนัก ภูเก็ต จู่ๆก็เกิดดินถล่มมีคนเสียชีวิต นะครับแล้วก็ สถานที่ในการก่อสร้าง นะครับ รถไฟความเร็วสูงระหว่างไทย กับจีน นะครับ ที่ พื้นที่ภาคกลางก็ปรากฏว่าเกิดถล่มขึ้นมา แล้วก็มีคนสูญหายอย่างน้อย3ราย เครื่องบินก็เกิดตกขึ้นมาอีกนะแปลกไหม เกิดขึ้นในเวลาช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะมาไล่ๆๆนะก็นาลีขี่ม้าขาวตอนนี้ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยา นะก็ประกาศว่าจะมีพายุเข้ามาถล่มติดต่อกันในภาคเหนือตอนบน รัฐบาลบอกเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่แน่นอนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ สหบาทามาแล้ว อย่างน้อย2คดีเรืองไกรจัดให้1คดี นะครับไปเอื้อประโยชน์ให้รับผลประโยชน์นะครับจากโครงการซอฟต์พาวเวอร์1คดีฮะที่เขาใหญ่ 2 เรื่องของยุบพรรคเพื่อไทย นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าการยุบเสนอยุบพรรคเพื่อไทยต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแต่คราวนี้ พยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับยังไม่หมดนะฮะยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับสนามกอล์ฟอัลไพน์ ใหญ่เนื่อม นะครับที่เคยมอบสนามกอล์ฟให้กับเคยมอบพื้นที่ดินให้กับวัดสุดท้ายกลายมาเป็นที่ดินที่อุ๊งอิ๊งและครอบครัวชินวัตรทำการครอบครอง นี่ไม่ทันไรเกมกำลังเริ่มต้นนะ นักวิเคราะห์ต่างๆว่าไม่รอดมกราคมนะบางคนก็บอกว่าไม่รอดสิ้นปีเห็นไหมฮะทุกอย่างไวขึ้นไวขึ้นตามเวลาของมัน จับตามองให้ดีฮะจากนี้ไปอย่ากระพริบตานะครับเกมเดินเร็วคลิป ในชั้น14อาจจะหลุดมาเพิ่มก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานขัตติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรงพระเจริญ